มัน โฮลิไม่เหลืออะไรละเอาเป็นว่า อยากจะเห็นชุด maid กันก็ นี่เลย เอาไปเลย เพราะคำว่าคนดูชอบ คำว่าคนดูชอบมัน มันค้ำคออยู่ <laughs> เอาเป็นว่า เราเข้าเรื่องกันดีกว่าวันนี้ก็จะมาขอบคุณเก็บตก donate ของคืนที่โฮลิเปิดคาราโอเกะนะคะพอดีเพิ่งว่างมาอัดแล้วก็ อย่ามองที่หัวสิอย่าโฟกัสสิเฮ้ยเข้าเรื่องเลยจะได้รีบๆถอดออก นะคะก็เป็นของวันที่เท่าไหร่นะอู้จะอาทิตย์แล้วเนี่ยแย่จังวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมตอนสองทุ่มนะคะก็คุณอาร์มเนียนเปิดประเดิมมาเลยนะครับหล่อหล่อเท่ไม่เหลือความหล่อเท่แล้วคุณอาร์มเนียน ก็ หล่อเท่ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะครับ คุณยังว่าเราหล่อเท่อยู่ไหม <laughs> ช่วยด้วย โอเคขอบคุณคุณทันจูโร่เว็บนำปานะคะสวัสดีครับท่านศาสดาประแจ สรุปคือเราไปเป็นศาสดาตอนไหนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนี่บอกเลยนะว่ากลุ่ม Facebook ที่คุณ อันนั้นประแจกันอะเราเห็นนะไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะ เล่นเฟซเหมือนกันนะโถเอ้ยพวกคุณเนี่ยนะ อ่าขอบคุณ ไปไหนแล้วนะ ขอบคุณคุณเจมส์นะคะบอกว่าสวัสดีครับก็สวัสดีคุณเจมส์ย้อนหลังหลายๆวัน ย้อนหน้าด้วยนะคะเผื่อเขาหน้าอ่านพลาดก็แล้วก็ขอบคุณคุณมินิแมนวันนี้เสียงไม่ใช่บล็อกคุงเหรอเนี่ยใช่ donate ของเราจะเปลี่ยนแฟนซีไปเรื่อยๆ ขอบคุณคุณเยสเยสขอบคุณคุณเยส เอาใหม่ขอบคุณคุณยูเซนะคะสำหรับ donate เห็นชื่อคุณบ่อยมากเลยแล้วก็ขอบคุณคุณยูเซอีกครั้งหนึ่งสำหรับ donate อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณคุณมิโกโตะเสียง donate สุดน่ารัก <laughs> ขอบคุณค่ะแล้วก็ ประแจนิรนาม วี สิบหก ณ ปัจจุบันมันมีกี่ V แล้วคะเนี่ยแล้วก็ขอบคุณคุณยูเซอีกครั้งหนึ่งนะคะอืมคุณยูเซ ขอบคุณคุณมินิแมนสุดเท่เลยงาชอบเสียงคุณมากๆนะ ชอบเสียงเราหรือชอบเสียง donate สุดเท่เลยงา <laughs> ขอบคุณคุณซากินะคะสวัสดีครับคุณฮอลลี่ประแจธมินอันนั้นก็คือเป็นนามสกุลแล้วใช่ไหมคือไม่มีลัสซิโลเซเว่นก็เป็นประแจธมิน <laughs> ขอบคุณคุณโฮชิคุงนะคะอ่าดีครับพี่เซพี่เซวันนี้ก็น่ารักเหมือนเดิมเลยนะครับคุณโฮชิโฮชิก็น่ารักเหมือนกันขอบคุณจริงๆค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณเฟรสำหรับ donate นะคะขอบคุณคุณอนิมอสพัทนะคะบอกอยากกินปลาแจ <laughs> คุณมันกินได้นะเคยเห็นป่ะพวกแบบปลาแจที่ทำจากช็อกโกแลตเนี้ยกัดกรุบกับกับ แต่หล่อเท่จริงต้องกัดปลาแจเหล็กของจริงเลย ขอบคุณคุณอาร์มเนียนะคะบอกว่ามีเลขที่ชอบก็ต้องมีเลขที่เกลียดคุณคุณคุณอาร์มเนียนเราเราเห็นสองสองจากคุณมาแบบ สองสองชีวิตแล้วเนี่ย <laughs> ขอบคุณคุณประแจนิรนาม วี สิบเจ็ด นะคะอ่าสิบเจ็ดแล้ว <laughs> กี่คนแล้ว ขอบคุณคุณเพ เพนกุ ไปใช้ชีวิตของตัวเอง ขอบคุณคุณลีโอชล็อกนะคะ ทุกคนใช้ประแจเดี๋ยวผมใช้ไขควง เฮ้ย ต้องมีแบบลัทธิแยกเป็นแบบไขควงนิรนาม <laughs> ขอบคุณคุณยูแซครั้งหนึ่งสำหรับ donate และคีย์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณไฮบริดดราก้อวันนี้เต็มที่ไปเลยได้เลยคุณ เดี๋ยวจะเอาให้สุดที่ไปเลย ถึงมันจะย้อนหลังก็เถอะคราวหน้าเราจะเอาให้สุดกว่าเดิม ขอบคุณคุณแอร์นะคะ ขอ Knocking on Heaven's Door ครับพี่สาวสุดหล่อทมิน โอ้ชอบคำนี้จังหล่อทมิน <laughs> ฟังแล้วแบบอืมได้คุณเดี๋ยวเราจะไปลองฟังเพลงที่คุณบอกดูแล้วเดี๋ยวสัญญาจะพยายามทำการบ้านเก็บตกให้ครบ ขอบคุณคุณ Anonymous นะคะ ถึงจะไม่รู้ชื่อแต่รู้ใจคุณเสมอ อยากฟังเพลงของโหน่งชะชะชะ <laughs> เพลงอะไรอะคุณ ได้เดี๋ยวเราจะไปหาฟังเช่นกัน ขอบคุณคุณมงคุงนะคะ ร้องโคโคโรนาชิหน่อยครับ ถึงเราจะไม่ค่อยเก่งภาษาญี่ปุ่น แต่เราจะไปทำการบ้านนะคะคุณขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับ donate เลขเจ็ดด้วยนะ ขอบคุณมาก สุดเซ็กซ์กุชีใจ ขอบคุณคุณบอสครับพี่เซพี่เซเรียกเฉยๆไม่มีอะไร ขอบคุณคุณประจานิรนาม วี สิบแปด นะคะ สิบแปด แล้ว ขอบคุณคุณมินิแมนนะคะ อีกรอบนึงเอออยากฟังเพลง Beautiful ของ Shang Kingston อุ้ยไม่รู้จักอ่ะ ได้เดี๋ยวไปทำการบ้านอีกเพลงหนึ่งขอบคุณคุณเจมส์ต้องมี S ด้วยนะคะ จริงๆ เปิดช่องคุณโฮลี่ผ่านๆแต่พอรู้ว่าชอบฟัง Gorillaz ก็โดนตกเลย ใช่ไหมคุณงั้นคุณก็ตกเราเหมือนกัน คนที่คนที่ชอบ Gorillaz อะไม่มีทางเป็นคนไม่ดีหรอก เดี๋ยวโฮลี่ ขอบคุณคุณโฮชิคุงนะคะสำหรับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง โอ้ย เลขหล่อเท่ที่สุดเลย ขอเพลง Happy End ได้ไหมครับ เออเหมือนจะร้องใช่มาใช่เพลงที่เราร้องไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่า Happy End อันเดียวกันหรือเปล่า ยังไงก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณแคทน่าขอเพลง Life Will Change นะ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  <laughs> ได้ค่ะ เดี๋ยวจะไปทำการบ้านอีกเช่นเคยอ้า donate เป็นเลขคู่อีกแล้ว <laughs> ขอบคุณคุณประจานิรนาม คนที่สิบ วี สิบเก้า พี่เซพี่เซพี่เซ โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณปัจจานิรนาม วี ยี่สิบ พี่เซพี่เซพี่เซดอเทสุดปังจีหอยโอเด้เลยเพื่อน เฮ้ย เซมีอะไรจะบอก เซนะ มีเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับจีหอยให้ทุกคนด้วยแหละแต่ รบกวนรอนิดนึงมันต้องออกมาแบบปังปุริเย่ โอเค ขอบคุณคุณประจานิรนาม วี ยี่สิบเอ็ด ก็คือจะเป็นประจานิรนามไปเรื่อยๆพี่เสพี่เสพี่เสทำไมหล่อเท่ได้ขนาดนี้ชาวประแจรักพี่เสพี่เสก็รักชาวประแจ อะไรกันเนี่ย รักทุกคนนะรักทุกคนมากๆเลยด้วย อยากให้รู้ว่าถึงจะไม่รู้จักกันจริงๆ แต่รักทุกคนมากจริงๆเลย มันสื่อได้ด้วยหงอนบนหัว เห็นไหมดุกดิกดุกดิก ขอบคุณคุณทัวทัวนะคะ หลงเสียงเขาแล้วสิ เราก็หลงคุณเหมือนกัน ชื่อคุณมีเลขศูนย์ด้วยนะทัวทัวอย่างเงี้ย คนมีเสน่ห์ ขอบคุณคุณอนิมัสพัทนะคะ อีกรอบนึง โบกแท่งไฟมันเก่าโบกประแจดีกว่า <laughs> คิดสภาพแบบสมมติวันหนึ่งแบบนั่งอยู่บนเวทีแล้วก็มีคนโบกประแจ เหมือนเด็กช่างจะตีกันนะ <laughs> ขอบคุณนะคะ เป็นไอเดียที่ดี ขอบคุณคุณ <coughs> ขอบคุณคุณประยุทธ์นะคะ เอ่อ you say we เออคุณอย่าไปรีตามแม่มาลีสิ <laughs> ขอบคุณคุณปัจจัยนิรนาม วี ยี่สิบสอง นะคะ พี่เสพี่เสพี่เสต้องจีหอยแล้วล่ะได้คุณ บอกเลยว่าจีหอยนี่ไม่พลาด คุณจะไม่ผิดหวัง ขอทุบโต๊ะตรงนี้เลยนะ คุณจะไม่ผิดหวัง แล้วก็ขอบคุณคุณประจายนิรนาม วี ยี่สิบสอง พี่เสพี่เสพี่เสต้องจีหอยแล้วล่ะ เอ๊ะ เพิ่งอ่านไปนี่ <laughs> ขอบคุณคุณฮอชิคุง ขอ Lemon Tree ได้ไหมครับ เลมอนอีกแล้วเหรอ เลมอนอีก ได้จะไปฝึกร้องให้จบเพลงได้เลยคุณ ขอบคุณสำหรับ หนึ่ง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  นะคะ เป็นเลขที่เซกุชิอีกแล้ว คุณรู้เปล่าว่าเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเนี่ย ถ้ามัน หนึ่ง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  หรือแบบ เท่าไหร่นะ สิบเอ็ดทุ่ม ห้าทุ่ม คุณสามารถขอพรได้ข้อหนึ่งแล้วมันจะเป็นจริง เขาว่ากันอย่างนั้นโฮลี่ขอทุกวันเลยมันไม่เคยสมหวัง ขอบคุณคุณไฮบริดดราก้อนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเลคีอีกแล้วขอบคุณมากเลยค่ะ เพราะเสียงนี้แหละถึงติดประแจได้ขนาดนี้ก็คือคุณชอบประแจเพราะคุณฟังเสียงเราผ่านประแจ เฮ้ยมันต้องเหมือนกับโทรศัพท์สมัยก่อนนะเอาประแจแนบแล้วก็คุยกัน สุดยอดเลยเป็นวอแจ <laughs> ขอบคุณคุณ ทู เอ็กซ์ นะคะ ขอ Endless Rain ได้ เดี๋ยวจะไปทำกันบ้านมา ขอบคุณมากๆสำหรับเพลงใหม่ๆจากทุกคนนะคะ ขอบคุณคุณยิ้มนะคะ บอกเพราะมาก เฮ้ย ขอบคุณมากเลยค่ะ พวกคุณชอบแล้วก็ดีใจ มีกำลังใจ ล้นหลามล้นเหลือ ขอบคุณคุณเกานะคะ ใช่คุณเกาหรือเปล่า เค ยู แอล แอล เพราะมากเลยครับ แล้วก็ยิ้มสองยิ้ม เราให้คุณสามยิ้มเลย เอะ ขอบคุณคุณมิกโกโตะนะคะ พี่เซ พี่เซเสียงเพราะมาก ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาฟังกันค่ะ ทุกคนมาอยู่ตรงนี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ หูแมวกระดุกกระดิก ขอบคุณคุณโฮชิคุงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปแล้วครับ เดี๋ยวผมมาดูย้อนหลังบายครับ สำหรับคนที่จะไปนอนนะคะ ทุกไลฟ์ของเราเลย คนที่รีบ ไม่ใช่รีบ หมายถึงว่าคนที่ไม่ไหวละ อ่อนเพลียเกลี้ยใจก็ไปนอนได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรเลย เรารักทุกคนเสมอแม้ทุกคนจะหลับฝันดีอยู่ คุณดูย้อนหลังได้ตลอดเลย หรือคุณจะดูย้อนหน้าด้วยก็ได้ เจอกันไลฟ์หน้าได้เรื่อยๆ ไม่มีปัญหาเลย ขอบคุณคุณอาโฮชิคาโฮชิซาคุโนะนะคะ เสียงหล่อแบบนี้ขอเพลงพี่กล้วยอาสยามได้ไหมครับ ไม่รู้จักอะ <laughs> แต่ว่าได้เดี๋ยวจะไปฟังมา ขอบคุณคุณอิเกะใช่ไหมอิกิเซกินะคะ เรามาดำน้ำไปด้วยกันเถอะใช่ เราเป็นคนที่แบบชอบอะไรแบบเรียวๆ ตรงไหนลองไม่ได้ก็ดำเลย ขอบคุณคุณหมวยอีกครั้งนึงนะคะ จำชื่อได้ คุณหมวยน่ารักมาก ส่งอีโมจิโป้งๆมาสองอัน <laughs> ขอบคุณคุณประจายนิรนาม วี ยี่สิบสาม นะคะ พี่เซกับไลฟ์วันนี้ พี่เซกับการดำน้ำดูปะการัง <laughs> ปะการังทมิฬสุดแสนวิเศษได้ ไว้สักวันหนึ่งจะตั้งชื่อคลิปเป็นไลฟ์ปะการังทมิฬ ขอบคุณคุณน่าตกใจ น่าตกใจแบบ โอ ดับเบิลยู โอ แบบ <gasps> อย่างเงี้ย <laughs> อย่าลืมพักดื่มน้ำด้วยนะคะ ใช้เสียงเยอะจะเจ็บคอได้ จริงคุณทุกครั้งนะที่แบบตื่นมาแล้ววันไหนมีไลฟ์จะรู้สึกว่าแบบคอแห้ง <laughs> คอแห้งแปลกๆ แปลกจากทุกวัน เพนกูทักตลอดเลยว่า อืม เวลาตื่นมาแล้วคอแห้งนะจะแบบ เฮ้ยเพนกูพี่เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ วันนี้เสียงแห้งแล้ว อ๋อ เพราะพี่มีไลฟ์ไง
อ่ะวันนี้พี่มีไลฟ์ไงทุกวันที่พี่จะไลฟ์นะพี่จะเสียงแห้ง
มันเหมือนเป็นอะไรนะแพ้การไลฟ์ แบบ allergy to the live stream ขอบคุณคุณ ดี เค เอ็ม เค เอ็ม วี เอ เอส เค วี เค อยากฟังเพลง Rise นะคะ ได้เดี๋ยวจะไปหาฟังแล้วจะมาทำกันบ้านให้ทุกคน แล้วก็ขอบคุณคุณ ไฮบิดราโกอีกครั้งหนึ่งนะคะ บอกว่าหลงเลยอะหลงคุณเหมือนกัน คุณนี่ชื่อแบบ อ่านแล้วจำชื่อได้เลยอะชื่อเท่มากจริงๆ สุดปัง ขอบคุณคุณแคทน่านะคะ ขอเพลง Secret Bed อ่าอักอันนาอักอันไหน <laughs> หน้าแมวน่ารักมาก ขอบคุณคุณแคทน่าสำหรับ donate นะคะ เลขสวยเหมือนเดิม แล้วก็ Secret Bed เดี๋ยวจะไปลองฝึกร้องนะคะ แต่ว่าจำเมโลดี้ได้อยู่เป็นเพลงที่เพราะมากจริงๆ ชอบเหมือนกัน ขอบคุณคุณโมมิชิปุโกะ ใช่จำได้ว่าไลฟ์ที่เราอ่านชื่อนี้แบบโมมิชิปุโกะ <laughs> ขอบคุณสำหรับ donate นะคะ ฟังเพลงไปทำการบ้านออนไลน์ไปร้องเพราะ ขอบคุณมากเลยคุณ ตั้งใจทำการบ้านด้วยนะ อย่ามัวแต่ฟังเพลงกันไม่ได้นะ ขอบคุณคุณประจายนิรนาม วี ยี่สิบสี่ แล้วนะทุกคน ปิเซปิเซปิเซฟังเพลินมากเลยครับ เพลิดเพลิน จนเริ่มง่วงนอนแต่จะอยู่ดูให้จบ คุณนอนหลับไปเลยก็ได้นะ จริง เดี๋ยวแบบ เอางี้ถ้าทุกคนเอางี้มามาทำสโลแกนใหม่ดีกว่า ถ้าคุณถ้าเราเปิดไลฟ์ร้องเพลงแล้วคุณหลับนะ ตอนจะปิดแล้วเราจะตะโกนให้ทุกคนไปนอน ทุกคนจะได้แบบตื่นขึ้นมาแล้วไปนอนดีๆแบบ โอเค ปิดไลฟ์แล้วไปนอนกันได้แล้ว <laughs> ดีไหมดีไหมขอบคุณคุณบอสครับสำหรับ donate นะคะพี่เซพี่เซเอาไคลแม็กซ์จับในที่สุดคุณก็สื่อสารกับเรา <laughs> ดีใจมากๆเลย ขอบคุณคุณบอสครับนะคะ เป็นคนที่ donate มากวนตั้งแต่คลิปแรกคือเจอใน Discord ทีไรก็คือจะเข้าไปต่อยกันทุกที ขอบคุณมากรักคุณมากเลยนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณคุณแคทน่าอีกครั้งนึงนะคะ ขอใครเซราเซราให้บล็อกคุง จริงๆไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเมินบล็อกคุงนะ แต่ร้องไม่เป็นก็เลยแบบพล่ำพะเลือกันนิดนึง แต่ว่าได้ ถ้าบล็อกคุงขอเราจะร้องให้ ครั้งหน้าคือมีกฎนะ ถ้าบล็อกคุงจะขอเพลงอะไรต้องขอให้ครบเจ็ดสี เดี๋ยวจะร้องให้ทุกเพลงเลย ขอบคุณคุณกันกันนะคะสำหรับหนึ่ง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 ขอพรได้หนึ่งข้อขอบคุณมากเลยนะคะ พี่เซพี่เซไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับ เรียกเฉยๆคุณอย่าไปตามคุณบอสคุงบอสคุงดิ คุณคุณจะไปเอาเขาเป็นแบบอย่างไม่ได้นะ ขอบคุณคุณอ่าแคทน่านะคะ รู้สึก donate รอบที่ห้าแล้วมั้ง ขออีกเพลงนะคะ September นะไลฟ์นี้ไม่ได้ขอไลฟ์หน้าแล้วกันได้คุณแคทน่าได้เพื่อคุณได้เราจะไปฝึกร้องเพลง September มาให้ ขอบคุณสำหรับ donate รอบที่ห้านะคะ จะขอบคุณคุณไปเรื่อยๆเลย ขอบคุณคุณโยเซ่อีกครั้งหนึ่งสำหรับหนึ่ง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 อย่าลืมขอพรนะอ่าแล้วก็ขอบคุณคุณบอสครับอีกครั้งหนึ่ง อยากเห็นพี่เซพี่เซชุด maid เหรอ Twitter ป้ามะลิมี <laughs> เป็นไงล่ะ ก็ใส่หัว maid อยู่เนี่ย มีหูแมวให้ด้วย สุดปังแล้วคุณจริง เชื่อสิ ขอบคุณคุณประจายนิรนาวียี่สิบห้านะคะพี่เซพี่เซเออพี่ได้เลยคุณประแจประแจ <laughs> คุณอขอบคุณคุณ Mysterious Follower นะคะ ตั้งแต่ที่เปลี่ยนชื่อในเกมเป็นปัจจัยทมินก็สัมผัสได้ถึงพลัง นี่คุณไปเปลี่ยนชื่อในเกมกันจริงๆเหรอเนี่ย <laughs> เกมอะไรอ่ะ ไหนใครบอกว่าจะมีอะไรนะกิล อาร์ โอ วี เป็นประแจทมินนี่โฮลิรอเข้าอยู่เลยนะ ไม่ได้แล้วอะใจมันระส่ำระสายต้องการอยู่ในกิล โอเค ต่อมานะคะ ก็ขอบคุณคุณอาร์มเนียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ โห เห็นชื่อคุณบ่อยจริงๆ จริงๆ ตรงเนี้ย เอาจริงๆนะ จำชื่อได้หลายคนมากเลย เพราะว่าเห็นบ่อยมากเลย เห็นทั้งแบบ เอ่อ ทั้งในทวิต ใน Discord ใน Donate คือเห็นบ่อยมาก แล้วก็ในคอมเมนต์ด้วย คือพยายามจำชื่อทุกคนอยู่ แล้วก็ นะ จริงๆ จริงๆ พยายามจะจำทุกคนให้ได้ แต่ว่า <laughs> ถ้าสมมติลืมชื่อใครไปต้องขอโทษด้วยจริงๆ โอเค ก็ขอบคุณคุณอัมเนียนะคะสำหรับเลขยี่สิบสองอีกแล้วนะครับ อี พี สองมีผีพี่โตขาหมูเยอรมันไหมครับ <laughs> เอาเป็นว่า ไม่น่ามีนะคะ เดี๋ยวจะถ้ามีโอกาสจะโทรถามพี่โตว่ามีขาหมูภาคสองไหม ขอบคุณคุณทีทีนะคะสำหรับตังค์ไม่พอทำสอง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 ไม่เป็นไรคุณสิบสามเซ็กซี่กว่าสองสองเยอะเลย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณคุณประแจนิรนาม วี ยี่สิบหก นะคะ วันนี้ไลฟ์สนุกมากเลยครับ ถึงแม้ว่าครึ่งนึงจะไม่รู้จักเพลงเลยก็ตาม โอ้ยขอโทษคุณ <laughs> แต่ว่าก็ถือว่ามาเปิดใจฟังเพลงใหม่ๆกัน แล้วเราก็จะไปลองฟังเพลงที่พวกคุณอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เสนอมาด้วย เราจะได้แบบแลกเปลี่ยนกันดีไหม ขอบคุณคุณอาร์มเนียนะคะสำหรับสอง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 อีกแล้ว คุณอาร์มเนียน ผมจะทำมันเองได้คุณ คุณจะทำสองสองแทนทุกคน <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณประจานิรนาม วี ยี่สิบเจ็ด ประจาทมินจะมีไปเรื่อยๆครับ <laughs> โอ้โห เอากี่คนแล้วถามจริงกี่คนแล้ว ขอบคุณคุณแอนแอนิวอลนะครับ คุณวาดรูปเท่มากเลย เราชอบลายเส้นคุณ นานหน่อยจะจะตั้งใจวาดชุดแมทนะครับ พี่สาวเดียว เดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่ม เราต้องคุยกัน ถึงนายจะ donate เลขได้เซ็กซี่แต่ว่าเรื่องนี้เราต้องคุยกัน ขอบคุณคุณแคทน่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียกเธอว่าประแจทมิน อะไรนะ พี่โฮดูเฮโฮดูฮิ <laughs> เหมือนฮารุฮิอะไรอย่างงี้ป่ะ ขอบคุณคุณแคทน่านะคะ น่ารักมาก ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ขอบคุณคุณประจานิรนาม วี ยี่สิบเจ็ดอีกครั้งนะคะ คืนนี้นอนหลับฝันดีแล้วครับ ฝันต้องแบบฝอเราแล้วนะฝันดีแล้วนะครับ รักพี่เซมมากๆมากๆนะครับ อย่าอยากเล่น อาร์ โอ วี กับพี่เสกได้คุณ ถ้าเราเข้าไปเจอคุณเล่น อาร์ โอ วี กันใน Discord เดี๋ยวจะไปแจมด้วย แล้วก็รักพวกคุณมาเหมือนกันทุกคนเลยทั้งคนที่เป็นประแจนิรนามและคนที่ไม่ใช่ประแจนิรนาม รักทุกคนจริงๆ ขอบคุณคุณบอสครับนะคะ พี่เสกพี่เสกเรียกเฉยๆไม่มีอะไรคุณบอส คุณบอสครับ <laughs> ขอบคุณคุณแพลงเกอร์สำหรับ donate อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณบอสครับ พี่เสพี่เส เรียกเฉยๆไม่มีอะไรอีกรอบหนึ่ง <laughs> คุณบอส คุณบอสจะทำอย่างนี้กับเซไม่ได้ คุณบอส <coughs> ขอบคุณคุณไฮบริดดราก้อนนะคะ พักผ่อนให้พอนะครับ หลับฝันดี คุณก็หลับฝันดี พักผ่อนให้เพียงพอเหมือนกันนะ วันไหนที่เราไลฟ์ดึกมากเกินไปต้องขอโทษด้วยจริงๆ ขอบคุณคุณศักศักวาสินนะคะสำหรับสอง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 มันกลายเป็นเทรนไปแล้วใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน รอระบบสมาชิกอยู่นะครับ อยากเข้าลัทธิประแจทมิน ได้เดี๋ยวจะแจ้งเรื่องให้บล็อกคุงทั้งเจ็ดสีฟังแล้วก็บล็อกคุงโครมาแพ็คด้วย ขอบคุณคุณอาร์มเนียนนะคะสำหรับสอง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 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝันดีครับพี่ฮอรี่ฝันดีผมรอบเตียง ผมนี่คือผมที่เป็นเส้นหรือผมที่เป็นคุณ ผมที่เป็นเส้นที่กวาดไม่ไหวนะ ฝันดีถึงคุณเหมือนกันย้อนหลังนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณยูแซอีกรอบนึงนะคะ ฝันดีครับผม ขอบคุณคุณเยเซฝันดีคุณยูแซแล้วก็ฝันดีทุกๆคนที่ไปนอน ตอนนั้นตอนนั้นคือเวลาอ่าสี่ทุ่มยี่สิบห้ากับยี่สิบหกนาที ฝันดีย้อนหลังหลังไปเยอะเลย ขอบคุณคุณบอสครับเฉยๆนะครับ พี่เซพี่เซเรียกเฉยๆไม่มีอะไรครับ ได้ครับได้ครับคุณ ขอบคุณคุณประจายนิรนาม วี ยี่สิบแปด นะคะ พี่เซพี่เซดัตถีประจายทมินจงเจริญได้คุณขอให้ทุกคนตรงนี้จงเจริญเช่นกัน เฮลนี่ไม่ใช่เฮลไฮดราแล้วนะ เป็นเฮลประแจ <laughs> อะไรกันเนี่ย ขอบคุณคุณครันชี่ เอ ไอ นะคะ คิดถึงจังเลย บอกอาราอารารูปปั้นที่สองสักครู่อ๋อปั้นรูปที่สองสักครู่ใจเย็นนะคุณครันชี่ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณคุณอาร์มเนียนะคะอ่าไม่มีสองสองแล้วอ้าว <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะคุณ ขอบคุณคุณบอสครับอีกครั้งนะพี่เซพี่เซเด็กเฉยๆไม่มีอะไร ว้าว ขอบคุณคุณ Crunchy เอ ไอ นะคะ อ่านชื่อถูกเอาไปยี่สิบคุณ <laughs> ได้คุณเราจะนั่งอ่านชื่อคุณยี่สิบที Crunchy เอ ไอ Crunchy เอ ไอ เอาเป็นว่าวันนี้ก็หมดแล้วนะคะสำหรับ donate ของคืนคาราโอเกะก็ขออนุญาตเก็บตกแล้วก็ มาจิบน้ำชาจิบชาโบบะ คุณรู้เปล่าว่าไอชาไข่มุกเนี่ยจริงๆภาษาอังกฤษไข่มุกเขาเรียกโบบะนะแบบ <laughs> โบบาโบบาไม่ใช่โบบะก็คือ B O B A ฉะนั้นถ้าคุณจะกินชาไข่มุกก็ต้อง Can I have a boba tea <laughs> เอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับทุก donate เลยนะคะ อ่านจะอ่านให้ครบทุกไลฟ์เลยจริงๆจะเก็บตกให้หมดให้ครบไม่หลุดลายสายโบบะ <coughs> เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอบคุณไปก่อนขอขออนุญาตไปถอดหูแมวบนหัวกับไอ้แผ่นๆนั่นก่อนนะคะทุกคนขอบคุณมากเลยค่ะฝันดีนะคะ เดี๋ยวฝันดีแล้วเราลงตอนกี่โมง <laughs> บ๊ายบาย